สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆเนาะในคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ จะไปพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับการที่นะคะ น้องนะคะที่ออกมาตอบโต้พี่หรือพี่เขยตัวเองนี่แหละค่ะ ก็คือเราไปฟังมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่พูดถึงว่า มีการไป ทำอะไร ในที่ตรงนั้นในลานปู่พูดถึงนั่นแหละค่ะว่าเหมือนกับเต้นท่าของ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องดาราสาวนะคะ ที่เป็นนักร้องดังที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่น้องเขาเต้นท่านั้นนะคะ แล้วก็เอามาพูดเปรียบเทียบกันเนาะไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะคะ เพราะว่า คือเราฟังในคลิปเขาพูดนะก็คือในทำนองที่ว่าเต้น เพลง แต่เขาไม่เรียกว่าเต้นเพลงนะคะเขาพูดอีกอย่างหนึ่งเนาะ มายเลิฟเจเจไม่อยากพูดนะคะ แต่ มายเลิฟเจเจ จะเปรียบเทียบให้ฟังว่าการพูดของเขาเนี่ยก็คือให้เราไปเปรียบเทียบแล้วกันว่าท่าเต้นนั้นอาจจะเป็นท่าเต้นของน้องนะคะ น้องสาวที่คนสวยที่เป็นนักร้องดังติดอันดับหนึ่งของโลกนั่นแหละค่ะคือไม่ ของโลกในเมืองไทยแล้วกันเนาะ หรือของในเมืองไทยเรานะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนั่นแหละเนาะที่น้องเขาไปเต้นตั้งแต่เด็กนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เป็นท่านั้นแหละค่ะ ที่เขาเอามาพูดถึงเนาะก็ไปเปรียบเทียบว่าขนาดนะคะ ยังเต้นอยู่ในลานนั้น แล้วจะให้ปู่ปาริจิตศักดิ์สิทธิ์เหรอที่เขาพูดถึงเนาะแล้วก็พูดถึงเรื่องว่า ต่อให้เขานะคะทำบ้านจัดสรรหรือว่าจะหันตีนไปหาปู่ปาริจิตหันเท้าหันตีนไปก็ว่าไปนะคะ ก็คือเป็นคำพูดบ้านๆนะเนาะนะคะ ว่าหันไปทางนั้น ถ้ามั่นใจว่าปู่ปาริจิตนะคะ ศักดิ์สิทธิ์จริง จะไปคิดเยอะจะไป อะไรทำไมกับการที่จะหันเท้าหรือหันหัวไปหาฝั่งปู่ปาริจิตถ้าเขาปลูกบ้านตรงนั้นขึ้นมาจริงใช่ไหมคะ อันนี้ คือ มายเลิฟเจเจ ถ้าพูดคำนี้ก็คือจะหันเท้าหันหัวหันไปทางไหนก็แล้วแต่ นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเขาจะสร้างบ้านไปตรงไหน แต่ถ้าเขาสร้างบ้านน่ะ นะคะถ้าทางทิศตะวันตก นะคะ หันไปหาปู่ปาริจิตยังไงเขาก็ไม่หันหัวไปตรงนั้นแน่นอนค่ะ เพราะนั่นมันคือทิศตะวันตก คนไทยเราย่อมรู้ดีว่าย่อมถือตรงนี้นะคะ ว่าถ้าเป็นทิศตะวันตกเมื่อไหร่ คนไทยจะไม่หันหัวไปทางนั้นแน่นอนนะคะ จะไม่หันหัวไปหาปู่ปาริจิตแน่นอน แต่ถ้าตรงนั้นนะคะ เป็นทิศตะวันออก เขาก็ต้องหันหัวไปทางนั้นแหละค่ะ แต่ถ้าตรงนั้นเป็นทิศตะวันตก เขาก็ต้องหันเท้าไป อันนี้ความเชื่อของคนไทยเรานะคะ แต่จะเป็นทิศไหนที่ไหน คนที่เขาอยู่ในจำปาดงนะเขาย่อมรู้ดีว่าที่ตรงนั้น ถ้าตรงที่ของน้องนะคะ ที่อยู่ข้างกายลุงนะ่ะ ปลูกบ้านขึ้นมาสร้างบ้านขึ้นมาเนี่ย ถ้าที่ปู่ปาริจิตน่ะที่หันไปตรงนั้นน่ะ เป็นทิศตะวันตก เขาไม่หันหัวไปหรอกค่ะ ยังไงเขาก็ต้องหันเท้าไปอยู่ดีนะคะ อันนี้คือเราพูดถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้น แต่ถ้าทางนั้นเป็นทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนืออะไรพวกนี้นะคะ เขาก็อาจจะหันหัวไปทางนั้น อันนี้คือความเชื่อของคนไทยเรานะคะ อันนี้เราก็จะผ่านไปแต่ในการที่เขาออกมาพูดว่า ลุง จูบกับนะคะ สาวประเภทสองต่อหน้าเมียตัวเองที่ลิฟต์น่ะ นะคะ อันนี้เราก็อยากจะถามเขา คุณไปเห็นกับตาตัวเองหรือว่าเขาจูบสาวประเภทสองต่อหน้าป้า คุณอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าในวันนั้น ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วคุณพูดไปแล้วคุณไปฟังใครมาว่าเขาจูบสาวประเภทสอง ต่อหน้าเมียเขาก่อนขึ้นลิฟต์น่ะ ถ้าเราไม่ได้เห็นกับตาน่ะ เราอย่าไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าเลยค่ะ นะคะ มันเป็นบาปติดปากตัวเองนะคะ ต่อให้เขาจะทำอะไรนะคะ จะกอดจะหอม เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ อาจจะหอมแก้มอาจจะอะไรเป็นเพื่อนกันมันสามารถทำกันได้หมดแหละค่ะนะคะ My Love JJ ก็มีเพื่อนนะคะ สาวประเภทสองเยอะแยะเลยนะคะ มันไม่เห็นจะแปลกเลยที่เราจะกอดเพื่อนเรานะคะ อันนี้คือ ความคิดของ My Love JJ นะ เพราะว่าสาวประเภทสองเขาก็เป็นคนเหมือนเรา มีหัวจิตหัวใจเหมือนเรานะคะ แล้วถ้าใครได้รู้จักสาวประเภทสองจริงๆนะคะ คนดีก็มีเยอะ เขารักเพื่อนเขาอย่างจริงใจเลยนะ ถ้าคุณรู้จักสาวประเภทสองจริงๆนะเขาจะมีความรักนะคะ ความห่วงใยนะคะ กับเพื่อนเขาอย่างจริงใจ ถ้าเพื่อน คือคบกันแล้วรู้นิสัยใจคอกันนะคะ ซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่แทงข้างหลังกันเนี่ย เขาจะให้ใจเราด้วยซ้ำไปนะคะ สำหรับสาวประเภทสองนะคะ แต่มันก็มี หลายคนเหมือนกันที่เป็นสาวประเภทสองก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อันนั้นก็คือ ของเขาเมื่อเรารู้ว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี เราก็เลือกคบนะคะ ใช่ไหมคะทุกคน ถ้าคนไหนไม่ดีเราจะ ไปดันทุรังคบเขาอยู่ไหมล่ะ แต่ถ้าคนไหนที่ดีนะคะ เชื่อเลยค่ะ สาวประเภทสองนั้นจะจริงใจกับเราอย่างสุดๆเลยแหละนะคะ อันนี้เราก็ออกมาพูดถึงว่าถ้าเราไม่รู้จักว่า หรือไม่ได้เห็นกับตานะว่าเขาจูบกันที่หน้าลิฟต์ ต่อหน้าเมียก็คือต่อหน้าป้าน่ะ ถ้าเราไม่เห็นก็อย่าไปพูดอะไรที่มันนะคะ ไม่ดีเลยค่ะเนาะก็เหมือนกับมีคนไปพูดคุณหลายๆคนนะว่าคุณไปทำอะไรบ้างที่ใต้สะพาน คุณไปทำอะไรบ้างนะคะ ที่ป่ากล้วยอะไรพวกนี้หรือคุณไปทำอะไรบ้างขับรถไปทำอะไรบ้างนะคุณก็ยังออกมาในการที่จะมา ว่าคนอื่นเขา อันนี้ My Love JJ ไม่เห็นเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้นหรอกค่ะ แต่ได้แต่ไปฟังเขามาและเราก็ไม่อยากจะปักปำเพราะเราไม่เห็นในเหตุการณ์นั้นนะคะ ว่าคุณไปทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ก็ได้เห็นแต่คลิปเมื่อวานนี่แหละที่คุณบอกว่าคุณยอมรับว่ามีคนไปเห็นคุณที่ป่ากล้วยและเอาไปพูดกันน่ะ แล้วแสดงว่าวันนั้นคุณก็ต้องอยู่ที่ป่ากล้วยจริงอย่างเขาว่า คุณถึงยอมรับว่า แค่คุณเห็นฉันที่ป่ากล้วย คุณก็เอาไปพูด อันนี้ก็เราก็ไม่รู้เราถึงพูดในสิ่งที่คุณพูดไง เพราะจับใจความได้ว่าคุณพูดแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่เห็นน่ะไม่อยากจะพูดต่อนะคะว่าสิ่งที่เราไม่เห็นน่ะเราไปพูดไว้ล่วงหน้า หรือไปพูด อะไรปักปำเขาน่ะ มันก็จะไม่ดีกับตัวเองน่ะ มันเป็นกรรมให้หาตัวเองนะคะ ตาไม่เห็นแต่บอกเห็นเนี่ย มันยังไงอยู่ก็เหมือนกับการที่ว่าเราติดตามคดีนี้มาเนี่ยแหละค่ะ อย่างคดีที่ตัวเองก็ไม่ได้ นะคะ เห็นว่าใครเป็นคนเอา เด็กไปกับตา แต่คุณก็ออกมา ยอมรับว่าหายตอนกี่โมง แต่พออีกวัน เวลาผ่านไป คุณก็บอกหายนะคะ ไปสงสัยกับคนที่ทำงานอยู่ร่วมกันนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือ ไม่ชัดเจน ไม่เห็นชัด แต่ก็ปักปำเขาเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า ถ้าเราไม่เห็นกับตาก็อย่าไปปักปำคนอื่นเลยค่ะ ไปให้โทษคนอื่นไปให้นะคะ สิ่งกับคนอื่น แม้กระทั่งคดีใหญ่ ๆ คุณก็ไปให้เขาเนี่ย มันเป็นกรรมที่จะตามติดเรามา ในชาตินี้แหละค่ะภพนี้แหละนะคะทำอะไรไว้หนีกรรมตัวเองไม่พ้นหรอกค่ะ กรรมนั้นที่เราทำนะคะ จะกลับมาหาเราในวันที่ เราดวงตก นับไปเลยค่ะ ปีไหนที่คุณจะเจอดวงตกน่ะ คุณระวังไว้ให้ดี กรรมนั้นจะมาหาคุณทันที คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ฝนเริ่มตกแรงแล้วเนาะเพราะหลังคาก็จะเริ่มมีเสียงแล้วเนาะ ก็ ขอฝาก FC ลุงป้านะคะ ใครที่พอมีกำลังก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าแล้วกันนะคะ TP Skin บริษัทมนโอมโฮมซับฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้าด้วยนะคะ มาดิพิษของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนวัดแล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ รวมถึง FC นั่นแหละค่ะที่ค้าขายทางออนไลน์ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจดูคลิปดูโฆษณาโดย ไม่นะคะข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือแรงกำลังใจที่เราทุกคนส่งถึงกันและกันนะคะ ก็ ขอให้ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตาม My Love JJ แล้วก็มาดูคลิปนะคะ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันนี่แหละค่ะ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ โรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะคะ มีความสุขทุกๆวันกับครอบครัวนะคะ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ